ซื้อหน่อไม้นี่เราเคยซื้อเรื่อยเลยได้
เรื่อยแล้วเนาะ
ซื้อแบบนี้นะ เพราะว่าซื้อแบบใหม่ไปยัง
แบบใด
ให้เพิ่นแกงชุบกินเนาะได้
บ่
ซื้อให้แกงให้ด้วย
ถ้าแกงหม้อหนึงอ้ายให้แสนหนึงสิแกงอยู่บ่
แกงบ่เป็น
แกงบ่เป็นโอ้ว้า
อ้าว
บ่ได้เงินแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดกล้องมากะโอ้ยหากะกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วพี่น้องเอ้ยทางทีมงานอ่าอยู่นำกันหกคนเนาะเมื่อคืนนี้นอนอีกคืนหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าทางเบาดีกับทางอ่าเบาบุญเดินทางก่อนเนาะ วันนี้ก็สิเดินทางคือกันพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกะ อ่ากำลังจะเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วพี่น้องเนาะพอดีเห็นทาง อ่า ทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมา อ่าค้าขาย อ่าเราจะมาค้าขาย หน่อไม้บ่ โอ้สบายดีเด้อ อ๋อโอ้ยมันยังรถบ่จัน <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะร่ำรวยตลอดปีตลอดไปพี่น้องเนาะ อ่าปีใหม่ใกล้สิเข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยปีเก่าก็ขอให้อ่าแนวสิ่งดีๆไปนำปีเก่าเนาะให้อ่าปีใหม่ก็เข้ามา อ่าแนวดีๆ
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
ให้ในชีวิตและครอบครัวเด้อเนาะสบายดีเด้อทางประธานป้องเฮานำ
โดย สบายดี
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้เข้าเรื่องเลยบัดนี้เนาะทางน้องเพิ่นมาแต่ไสนี่ฮะ
พี่น้องเอ้ย เพิ่นน้องเพิ่นไปหาขายหน่อไม้
อือฮ
หาขายหน่อไม้เพิ่นว่าไปหาและมื้อเช้านี่ได้บ่เชียง
ึ โดย
ข้างนอกเพิ่นว่า ขึ้นก่อนพวกเราอะ เอาแดงมันเด้
โดยโดย อ้าโธ่หาทางนี้เป็นหยังซะนี่เอารอยพุทธาเพิ่นแหละนี่
เอ๊ะบัดนี้ จอดตึกท่าเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
อ่าเจอหมู่บ้านมักกะทัดอีกแล้วนี่มาพี่กันเนาะ
เออ
ผมมากระทันจับเทื่อพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาหมากมันใหญ่ดีได
โดย
หมากใหญ่
โอ้พากันมาขายหยังน้อนี่
เนาะ
ไปบ่ได้
ไปหาเองบ่
โดยป้าหน่อไม้เนาะ
ใจยามนี้ได้แซ่บบ่เสียง
เดือดจักทุงกันนี่นะ
ยามนี้แซ่บนี่ที่ทุ่งนี่บ่
โดย
เออหาน้ำกันบ่
แม่นสองสาวหลาน
แม่
สองชาว
สองสาวหลาน
อ๋อ
ผู้นั้นเป็นน้าสาวข้อยเป็นหลาน
เจ้าเป็นลาน
อ๋ออันเจ้าน่ะเป็น
โดย
นี่ละสาว
ลาน
โดย
โดยเขายืนใกล้กันแท้สะ
มาใกล้ๆกันเลยบ่ซะดีมาพี่มานั่งนี่ก็ได้เอ้านั่ง
อันน่ะขออันนั่งโต๊ะเพิ่นนี่ก่อนก็ได้จ้ะ
นั่งลงนี่ เออมานั่งได้
โดยอ่านั่งน้ำกันนี่แหละเนาะ
นั่งกันนี่แหละ เจ้า
ก็คือขยันแท้นี่เนาะ
โดย
อืม
หาที่คู่มือบ่
โดย
เอ
โอ้เปิดหน้าเลยนี่เนาะ <laughs> เออบอบางคนนี่
อ เก่งเก่งเก่งเฮ้ยเนาะ
บางพี่น้องนี่เพิ่นอายกล้องนะ
หาย
อ่าผมเชียงเคยชื่อเคยสัมภาษณ์อยู่เทื่อก็แล่นหนีเลย
โดย
อันนี้ก็ เพิ่นบ่เคยเจอแบบว่าเพิ่นอันนี้นะอันนี้เพิ่นอาจจะเคยเบิ่งอยู่บ่จักเนาะ
เคย อ่าที่จักอยู่ เนาะ
โดยโดย
สิไปขายอยู่ไสเกาะอั่น
เอา
อยู่ตลาด
ขายอยู่ตลาด
ตลาด
โดย
โอ้
อยู่ตลาด
ย่างไป
ป๊า
อยู่ตลาดอันน่ะอยู่เซโปนนี่บ่น้อง
แม่น
โดย
ป้าบักไก่อันนี้เนาะ โอ้อะ เดี๋ยวบ่เสียงขออนุญาตถามที่มาที่ไปหน่อยเด้อขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเสียงบ่ได้ยิน
โดย
อันน่ะทาง มาแต่เดินทางมาแต่บ้านใดเนาะ
บ้านวังคูน
บ้านหนองคูนจากนี่ไกลบ่เจ้า
ไกล จากบ้านมา ออกมาทางนี่ก็ประมาณ สามหลักพู้น
สามลักพุ
สามลัก
จากบ้านวังคูนเข้าในไกลแคมเซเดะ
อืม
เออ
โดยอ้าวสนออัน บ่บุญไปเอารถข่อยมาให้แหน่ เพราะว่ามันคือไกลในจักหน่อยเอามายับมาพี่แหละ โดยเอารบกวนทางมาบุญ หน่อย เออ
เดี๋ยวพอ
เป็นผู้สาวบ่เลยบ่สมเจ้านะก็
โดย
บ่ทันได้มีลูกมีผัวเนาะ
โดย
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ชื่อหยังเนาะอันขออนุญาตนะเจ้า
เพชร
ชื่อชื่อสาวเพชร
โดย
อืมสาวเพชรได้บ้านของห้องเนาะประธานเนาะ
แม่น
อืมอายุจักปีแล้วเจ้า
เก้าสาม
สาวสามปี อันผู้ดานนี่เลยซะ
ชื่อนาง อายุสิบแปดปี
คือนางอายุสิบแปดปี
โดย
เออ
ได้ร่ำได้เรียนกันอยู่บ่
บ่
บ่
ออกไปแล้ว
บ่ค่อยได้เข้าเรียน
บ่เคยเข้าโรงเรียน
บ่ได้ค่อยเข้าเรียน
ไปโรงเรียน
เพราะว่าบ่มีเงินเข้าโรงเรียนเดะ แล้วบ่ได้เข้า
อืม เลยอ้าวสะพายกันกินข้าวกินน้ำนะบ่เจ้า
กินแล้ว
<laughs>
กินแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ถุงก็เลยมาขาย
อืม โดยโดย เอาบ่รบกวนทางประธานให้เนี่ยเป็นหนุ่ม
มามาพร้อมกันบัด
ยังเอาหยังมาใส่อีกนะ
อา
โอ้เนาะ
ใจเด้อ
หัวยาวไปหน่อยใจดีแท้นี่เนาะ
ไป
บ่เงินข่อยเด้
เงินไผน่ะ
เงินไผซะ
บ่เตีย
เงินบ่เตียงว่าแล้ว
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
<laughs>
ข่อยเบิดแล้วข่อยนะบ่
เออเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอันน่ะเดี๋ยวถามทางน้องเพิ่นที่มาที่ไปสิซอยทางน้องเพิ่นก่อน
เพิ่มพลังกันจักหน่อยหนึ่งไหม
บ่กล้องจับให้หน่อย
อืมเอาเจ้ากินก่อนบ่
กินก่อนกินก่อน
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
กินก่อน
มึงแน่ไก่นะ
ใจเบิดโอ้ย
ไก่ คือกันแท้นี่เนาะ
เพื่อนบ่
ไก่ไก่
ดีไกลบ่
อืม เลยเลย อันครอบครัวซุมทางน้องนี่อยู่นำกันจักคนจ้ะ
เห็นแต่อ้ายเพิ่น
อยู่เรือนน้องมีสามคนมี
อ้ายเด้
สาม
แม่แล้วก็อ้ายและน้อง
อืม
ส่วนพ่อเสียได้เก้าปีแล้ว
อันน่ะผู้พ่อน่ะเสียแล้ว
โดยเสียได้เก้าปีแล้ว
ดีแล้วของกินของกิน
โอ้อ่ะตอนนี้น่ะอยู่กับแม่บ่
แม่น
อ๋อกับแม่กับน้องกับ
บ่ อยู่กับแม่แล้วก็อ้าย
อ้าย
โดย
อืมอ้ายเพิ่นได้เมียแล้วบ่เจ้า
ยังเทื่อเพิ่นแบบว่า แต่ก่อนเพิ่นตอนยังโสดอั่น เพิ่นเคยไปลมสาวแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วขาเพิ่นหักแล้วเพิ่นบ่ได้เมีย
โดย อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเนาะพบเจอทางน้องๆเพิ่นย่างมาพี่น้อง มาค้าขายหน่อไม้อาณาทางอ้ายนั่นถูกอุบัติเหตุ
โดย
รถชนซั่นบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ้แต่จักปีแล้วนะเนาะ
ได้โดนแล้วได้ฮอดสิบปีพู้นแหละ
สิบปีแล้วเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าเพิ่นย่างได้อยู่บ่อ้ายเจ้า
โดยย่างได้แต่ย่างบ่ได้เสมอปานใด
อ่าแบบว่าก็แบบบ่บ่คือคนปกติเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เออเอออันนี้ทางน้องๆนี่เป็นคนอ่าผู้เธอบ่
เป็นคนลาวเทิง
เป็นคนลาวเทิงเอ้าคือเว้าลาวเราได้ชัดแท้ซะล่ะ
เพราะว่าแม่เป็นคนลาวเทิงส่วนพ่อเป็นคนลาวแหน่
อ๋ออันเจ้าน่ะเนาะ
โดย
พ่อน่ะเป็นคนลาวแท้ๆ
โดย
อ่าแม่น่ะลาวเทิง
โดย
อืมของพ่อเพิ่นจังเว้าไล่อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมโดยอันอันทางนี้ก็คือกันเนาะ
โดย
โอ
พ่อ้แม่เป็นลาวเทิงหมด
เอ้าเจ้าน่ะเป็นพ่อแม่ลาวเทิงหมดเลยเนาะ
โดย
แต่ว่า เว้าลาว
บอกลาวไล่แจ้งเนาะ
แบบว่าเคยเห็นหมู่เว้าก็เลยไปลิ้นนำหมู่ก็เลยเป็น
อืมแบบไปโรงร่ำโรงเรียนสิบ่
บ่ บ่เคยไปโรงเรียน
เอาบ่ได้เคยเข้าโรงเรียนบ่
โดย บ่เคยเข้าแต่น้อย
อ๋อ อันน่ะเท่ากับสองคนนี่บ่ได้เคยไปโรงเรียนบ่ซุมเจ้า
โดยแม่นแล้ว
โอ้โดยอ่ะ
ยังบ่เป็นบ่เป็นหนังสือเลยแหล้วเนาะ
อ่านอ่านออกสิได้บ่จ๊ะเนาะ
กอไก่ขอไข่ได้บ่
<laughs> ก็ได้แต่น้อยเดียว
อื
บ่ได้หลาย
เขียนได้อยู่เนาะ
มแต่แต่เขียนชื่อนี่ได้บ่
โดย
เขียนชื่อตัวเองได้อยู่บ่
โดย
เอ้าก็ยังดีเด้นี่เนาะบ่บุญ
แต่ว่าเพิ่นใหญ่มาแล้วมันสิเรียนรู้ในตัวนะพี่น้องเนาะ
อื มหนึ่งมามันเรารู้กันแล้วช่วงนี้ก็มัน
ทันสมัย
ทันสมัยแน่โซเชียลเนาะอ่าเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งใน YouTube พี่น้องเอ้ยศึกษาในการเรียนนี่สมองนี่ก็จะเร็วแหน่จักหน่อยเนาะบางเทื่อบางโรงเรียนบางบ้านนี่เพิ่นก็จะฮอดบ่ได้อันไปโรงเรียนได้เพิ่นเรียนอยู่ในเรือนเลย
สิไปหาเองแล้วบ่หน่อไม้น่ะ
ใช้มาเบิ่งอยู่หั่นล่ะหน่อไม้อ๋อหามาแล้วมาปอกเองเลยบ่นี่น่ะ
โดย โดยปอกแล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ใส่ถุง
ด่างน้ำอีกได้พี่น้องเอ้ยโอ้หาบ่บุญเบิ่งอยู่หั่น
ถุงเท่าไหร่
ถุงสิบพัน
สิบพัน
สิบพันสี่ถุงสี่สิบพันบ่
โดย
โอ้ได้เงินแล้วไปเฮ็ดหยังน้อขอโทษพี่น้องเอ้ยเนาะไปซื้อ
ได้เงินแล้วก็เอาไปซื้อข้าวกิน
อ๋อซื้อข้าวกินอยู่หาอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
ซื้อข้าว
บ่ บ่มีดินเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพราะว่าอยู่บ้านมีแต่ดินหมู่เดะ ก็เลยเขา เขาเฮ็ดเอง บ่มีดินเฮ็ด เจ้าของบ่มีดินเดะ
อ๋อแสดงว่านี่อ่าคืออยู่ที่ผ่านมานี่มีแต่ว่าหารับจ้างรับบาย
โดย
ซื้อกินตลอดแม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
เออใครอยู่เจ้าเป็นคนขยันอยู่เนาะอ่าหาหน่อไม้ไปแต่เช้า
โดย
กลับมื้อนี้สิไปอีกบ่เนาะ
<coughs> เมื่อแล้วก็บ่ได้ไป มื้ออื่นเช้าจั่งไปใหม่
มีครอบมีครัวบ่แม่นบ่
อ่ายังได้เพิ่นยังเพิ่นยังยังโสดบ่เลย
ยังโสดอยู่ ยังเป็นผู้สาวเด้อเนาะ
อ่าเป็นคล้ายๆว่าเป็นยังสาวนั่นแหละ
โดย
อืม
สู้ชีวิตเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะหา
อืม
ขายหน่อไม้แต่ยามนี้ก็อ่านอกจากหาหน่อไม้เบิดแล้วสิไปหาหยังขายบัดนี้เนาะแถวนี้
ก็บ่มีหยังมีแต่หาหน่อไม้แหละแบบหาหยังก็บ่ค่อยมีเดะ
มันเบิดเบิดยามแล้งฤดูแล้งพี่น้องมันก็สิบ่มีหยังหลายเนาะหารับจงรับจ้างก็สิบ่มีแล้วยามนี้เนาะ
โดยแม่นยามแลง โดย
อย่างน้อยยังมียามเกี่ยวข้าวยังพอได้ไปหารับจ้างเนาะ
แม่น
รับจ้างระบายคือเราเห็นกันนั่นแหละอ่าอ้าวเนาะอืมๆโดยเอาเดี๋ยวไปเสียงซอยทั้งน้องเพิ่นเบิดเลยเนาะใช้เอามาเบิ่งพี่ละเอามาเบิดฮะเพราะว่าเดินทางกลับมื้อนี้อยู่
ยังบ่เชียงซื้อซอยแล้วบ่ สิย่างไปขายอยู่พู้นบ่นี่ตลาดบ่
โดยไปตลาดเซโปน
ป๊าโธ่ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตลาดเซโปน ไกลและสามสี่ลักจากจากบ้านมานี่ก็สามลักบ่สบายกินนี่เนาะ
โดย
โอ้มักไกลๆ
ประมาณสิบหลักย่างขายหน่อไม้
ไปครับ
สิบกิโล
สิบกิโลป๊าโธ่บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
แบ่งกันคนละสามพันบ่ขายได้นี่
โดย
อืมอันได้เนี่ยไปซื้อข้าวในเงินน่ะไปซื้อข้าว
โดย
โลเท่าไรอยู่พี่นะเนาะ
โลสิบห้าสิบหกพันนี่ล่ะ
อืม
สิบห้าสิบหกพันกีบเนาะเอาเอาสับพี่น้อย
แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้กุ้มกินคือขอโทษเด้อโลหนึ่งนี่กินได้กุ้มมื้อมื้อหนึ่งบ่
โดยก็ประมาณนั้นล่ะ
อืม
ถ้าว่าแบบเรือนหลานสาวนี่ที่มีน้องหลายคนก็บ่กุ้ม
จักผู้นี้มีน้องอ้ายน้องจักคน
เจ็ดคนรวมกับพ่อแม่เก้าคน
อ่าทางนอกนี่เป็นเป็นคน คนแรกเลยบ่
แบบว่า โดยแบบว่าน้องนี่เป็นเอื้อยกกหั้นน่ะ
เป็นเอ้ยโกกหมดเลย
โดย
เออเราก็รับผิดชอบเลยนี่เนาะ
เลี้ยง เลี้ยงน้องบ่เลยเนาะ
โดย
แล้วสิกุ้มกินอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็บ่กุ้มแหล้วคุมื้อก็บ่มีแบบว่าบ่บ่มีเวียกเฮ็ดแบบว่าเพิ่นบ่ได้รับจ้างก็หาแบบนี้
สามพันก็ แล้วผู้นี้จักคนซะครอบครัวเจ้า
เออ
สามคน
สามเออใครอยู่ซั้นเนาะธรรมดา
โดย
เออเบิ่งหันมาทางนี้ก่อนพี่น้อยอายับเข้าไปใกล้ๆกันอีกอยู่หั่นละอยู่บ่เชียงถามเบิ่งอีกจะเด็กจักหน่อยทางน้องคนนี้ก่อนน้องนำกันจักคนนะเจ้า
อยู่พี่น้อง เนาะ
น้องนำกันเจ็ดคน
เจ็ดคน
โดย
อ๋อแต่ว่าเจ้านี่เป็นคนแรก
โดย
เป็นเอื้อยหมู่
แม่น
อ่ารับผิดชอบก็ว่าได้เนาะหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ฮะ
เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเอ้านั่งอยู่นี่บัด
ที่บ่น่ะ
บัดเห็นบ่เตียงมาโดดทักแต่บ่เตียงอันนี้โอ้ย
จนเมื่อย
ชาติเละนี่ค่อยเอาอีกแล้วนี่
บ่ขอบใจละลายๆโดย
โอ้ยยืนคุยจนเมื่อยเลยเชียง
ยังเจ้าพ่อเจ้าพากันเฮ็ดหยัง
เออ
ชื่อหน่อไม้ซะน้องเพิ่น
ซื้อหน่อไม้
ต่อรองต่อรองหน่อไม้อยู่
ซื้อหน่อไม้
เลย
บ่ค่อยว่าเฮาอ่าเอ้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อซื้อหน่อไม้นี่เฮาเคยซื้อเรื่อยเลยได้
เรื่อยแล้วเนาะ
ซื้อแบบนี้น่ะเพราะว่าซื้อแบบใหม่ไปหยัง
แบบไหน
ให้เพิ่นแกงชุบกินโลดเลย
บ่
ซื้อให้แกงให้ด้วย
แม่น
ต้มแกงเลยบ่
บ่แกงนี่แล้วต้มเลยได้แกงชุบกินโลดแกงเที่ยงนี่เนาะ
เอา อ
บ่บ่ต้มก่อนบ่จ้ะ
ืม
ขายหม้อขายข้าวแกงกินแกงให้กินพร้อม
บ่รู้คือกันบ่เคยขาย เป็นแบบว่าแกงบ่เคยเคยขายแต่เป็นถุงแบบนี้
เฮ้ยธงในธงเท่าไรนี่
เฮ็ดถุงสิบพัน
ถึงสิบพัน
โดย
อืม
เบิดนี่สี่สิบ ถ้าแกงหม้อหนึงอ้ายให้แสนหนึ่งสิแกงอยู่บ่น
โดย
แกงบ่เป็น
แกงบ่เป็นอกว้า
เอ้
อ้าว
ย บ่ได้เงินเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยบาดนี้ เนาะ
<laughs>
ไปหาหน่อไม้มันแกงหน่อไม้บ่เป็นบาดนี้โอ้
ก็แล้วแหล้ว
ยสร้างว่าแท้ แล้วการมาสิลองฝีมือชาวเชโปนอยู่
ว่าอีนางแกงบ่เป็นบ่หยอก
เออ
บ่หยอกชื่อจักบ่ตัวอ้ายชื่อจัก
แม่นบ่น้อง
ต้องเฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่แล้วเนาะ
เนาะ เว้าไปหามากทางนี้มาขายว่าแกงหน่อไม้บ่เป็น เป็นอยู่แต่ว่าบ่อยากเฮ็ดสิบ่หรือว่าจังไดหรือว่าอาย
ย่านบ่แซ่บบ่
แม่นยันบ่แซ่บยันบ่ถูกปาก
เออก็เว้าไปซั่นตัว
แบบว่าเคยแกงอยู่แบบว่าซุมน้องเนาะแบบว่าแกง
เออ น้องเป็น
เอา
กินอยู่เรือนชานหยังต่างแบบนี้
คนนะ
อ้ายอ้ายอ้ายก็บ่ได้ว่าใดว่าสิต้องให้ถูกใจอ้ายหรือซั่นซี้มีแต่ว่าเอาตามตำรับของน้องเนาะสมมุติว่าเนาะ
ว่าแกงให้อ้ายย้านบ่แซ่บ
แม่น
แบบใดอ้ายก็กินได้เบิด อ่า
แกงย้านบ่แซ่บ
อืม
แกงเป็นอยู่แต่บ่แซ่บพี่น้อง
ยันยันบ่แซ่บ
แกงเป็นอยู่
แต่ย่านบ่แซ่บ
แต่ยันบ่ถูกใจเฮายันยันแต่เฮาบ่แซ่บเนาะ
อืม
มานั้น
อ่าบ่เราก็เลยว่าแกงบ่เป็น โอเคโอเคโอเค กินแดงน้องกินบ่
เนาะ เออเอามาพี่มาบ่เสียงซอยบ่ได้เดินทางกลับมื้อนี้อยู่อ่าบ่ต้องแกงก็ได้เนาะเดี๋ยวบ่เสียงมื้อแกงอยู่เฮือนก็ได้พี่น้องเอ้ย
เอ้าเว้าแล้วบัดนี้ ข่อยว่าสิกินเที่ยงอยู่
บ่เลยบ่
เบิ่ง นี่น่ะ
<laughs>
เวลาก็ใกล้สิเที่ยงเนี่ยนี่
อืม
อืมแกงหน่อไม้ช่วงเที่ยง
อีกครึ่งชั่วโมงนี่พอดีเลยนี่
แกงตอนเที่ยงเลยบ่
กลับลงมาติ
แกงบ่แสนนี่
แกงอยู่บ่
สองแสนไป
เอาแบบ
เอาลอง
เอาหน่อไม้หม้อเดียวเนาะสองแสนเอา สองแสนไป
แม่มึงนากันละบัดนี้ครับ
คิดนะเอาเอาบ่เอาคนละแสนสิว่า
เออประมาณนั้น
คนละแสนเลยเอาได้สิว่าเนี่ยเนาะ
เออรวมมือกันบัดนี้
เออ
คนหนึ่งต้มคนหนึ่ง
แซ่บบ่แซ่บก็ย่า
ตำ กระเบือ
อ่า ใส่แต่เกลือกาคิดเนาะ
อ่าแม่
เออเขาจะมาแกงกิน กินนัก
เป็นนักแล้ว สองแสนมืออะไร
โอ้ยโชว์แขนเนาะ
ช่วยกัน เอ้า
เออ
แล้วมาละ แม่แกงกันนี้ยังเนาะนี่
เจ้าให้บ่แสนหนึ่งสมมติว่า
จะนั่ง
แสนหนึ่ง
อ่า
โอ้ให้สองแสนพุ่นแล้วข่อยคนละแสนพุ่น
อ่า
อ่า
แล้วคันเพิ่นแกงให้
เชียงให้สองแสนให้คนละแสนเลย
พิจารณาไหมเนาะ
หน่อไม้นี่ต่างหากเลยหน่อไม้เราซื้อต่างหากเลย
นะ
แม่น
อ่า
ให้ค่าแกงอีกสองสองแสน
ค่าแกงได้สองแสนเอาเดี๋ยวสิซีมเบิ่งนี่
<laughs> ส่วนหลายมีแต่เนาะซื้อหิ้วไปแบบนี้
เอา
แม่
เอาซื้อซอยนี่ลายบ่เตียงซื้อนับบ่ถ้วนเลยลายผ้าลาปีเลยซื้อแบบนี้ตลอด
โดย
เต็มหลังรถก็มีทั้งเถื่อพี่น้องเลย
เออ
อืม
แต่ว่านี่ซื้อแบบใหม่
ซื้อแบบมิติใหม่
ให้เพิ่นแกงชูกินแล้วเบิ่ง
ซีมน้ำบัดนี้
อ่า
เอาให้ตัดสินใจ
<laughs>
ได้ อ่าสองสองแสนได้ค่าแกงนะ
อ่า
เออหน่อไม้นี่บ่เกี่ยวได้ทั้งอ้ายซื้อซอยต่างหากสี่สิบพันนี่
อ่า
ให้ซื่อๆสองแสน
คิดหนัก
แกงนี่
หน่อยเนาะ
อ่าเจ้าสิคิดจังใด
เอา
<laughs>
<laughs> เอาพอแล้วเว้ยเว้าหยอกน้องเพิ่นหลาย
มามาบ่หยอกบ่หยอกบ่หยอกพี่
บ่หยอกเด้อ
เว้าหยอกเว้าหยอกเนาะ
น้องเอ้ย เออทางอ้ายบ่มีเวลาปานนั้นดอกเนาะ
เอ้ ย
แม่น
เนาะ
อ่
แม่น
อืมเอาอันนี้พอดี
า อันนี้เฮ็ดอันนั้นเพิ่นเป็นผู้เสดผู้สาวคือมาขายแล้วนี่บ่ได้ไปร่ำไปเรียนบ่หรือว่าบ่ได้ออกโรงเรียน
น้องเพิ่นบ่ได้ไปบ่
บ
บ่
บ่ บ่เค่ยลง
บ่ได้ บ่ได้เข้าโรงเรียน เพราะว่าบ่มีเงินเข้า
อื
มีแต่ไปหาขายหน่อไม้แบบนี้ซุมื้อ
ม ถามอายุเพิ่นแล้วบ่ว่าเตียงจักปีนะ
ถามแล้ว อ่าทางน้องเพิ่นนี่ยี่สิบสามว่าซั่น
โดย
ผู้นี้
สิบแปด
อ่าสิบแปดปี
สิบแปดอืมเป็นผู้สาวเบิดบ่
ผู้สาวเบิดเลย
อ๋
โดย
อืม
อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาวหาหน่อไม้ขาย
อาๆถือว่าถือว่าบ่ธรรมดาเดะปกติผู้สาวเพิ่นบ่ได้ค่อยกล้านะ
โอ้ยยาก
แต่ว่าเพิ่นมีความสามารถเนาะอ่ามีความกล้าหาญ
ถือว่าแบบ แม่น
<coughs> อืม
หาเลี้ยงน้องเจ็ดคนผู้นี้
เลี้ยงน้องเจ็ดคน
เลย
เอ้าแม่เจ้าคือลูกรกแท้ลูกหล่ะ โพดโพ
เจ็ดคน
อ่า
อันนี้
อันน้องเจ็ดคนแสดงว่าแปดทั้งเราบ่
แม่น
มีอ้ายมีเอื้อยอีกบ่
บ่
เรา
มี
น้องเป็น
โอ้
ลูกกกเลย
เอื้อยกก
ลูกกก
บ่เตียง
เลย
แหละ
เป็นเป็นคนกก
น้องหกคนแล้วก็เราผู้ที่เจ็ด
อืม
เจ็ด
โดย
ตั้งดุตั้งมันนี่ดอกเนาะ
เลย
อืม
ก็บ่ได้ดุเลยธรรมดา
ดูแล้วน่ะ
ว้าธรรมดาได้
อืม
ธรรมดาเดะ
มันจำเป็น
ธรรมดาเด้นี่
บ่เที่ยงเลยธรรมดาทางนี่เนาะ
อา เออ
แต่ถ้าเราบ่ไหว
เป็นพวง
อืม
ครึ่งโลพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
อันนี้ก็ อ่าครอบครัวก็บ่สมบูรณ์ปานใดว่าซั่นอันทางผู้อ้ายนี่ก็ถูกรถชน
เอ้าเป็นจั่งใดน่ะ
เอ้า
อ่าพิการทาง
อืม
อุบัติเหตุ
ขาอุบัติเหตุเนาะย่างบ่ค่อยนี่ปานใดเพื่อนชาติหั้นนะ
อืมๆ
อยู่ในบ้านได้หรือว่าบ้านไหน
อ่าอยู่บ้านหยังนะ
เรือนชานเพิ่นอยู่ไส
บางคูน
น้องกิน
อยู่แถวบางคูน
อ๋อ อ๋อเข้าไปในพู้นเด้เนาะ
โดย แม่นแล้ว
โอ
โอ้ทางทางบ้านอยู่ในบ้านพู้นนั่น
้
เป็นเป็นบ้านนอกบ่
แม่น อยู่ใกล้เซ
อ๋อ
ไปเซ
ไก่เซ
บ่าว บ่าวบิลลี่ บ่าวจอย เพิ่นก็เคยเข้าสัมภาษณ์เด้
เข้าใจ
โดย เพิ่นเคยเข้าสัมภาษณ์เด้อยู่บ้าน
เข้าอยู่เข้าอยู่เคยเห็น
อื ม
โอ
อ๋อ้
พี่น้องเนาะ
อันดาคนละสองถุงได้บ่เตียงคนละยี่สิบพันแล้วไปซื้อข้าว สองโลกับไรซับ
โล
อืมว่าแล้ว
ไปโลเดียว
อันนี้อันนี้คือเจ้าหานำกันบ่
โดยแม่นแล้ว
หรือว่าอ๋อคนละสองถุง
อ่า คนละ
ลาน
กระบาบกระเบาะ
สองถุง
ลานกับน้าสาวได้
หลานกับน้าสาว
แม่นพากันไปหาบัด
เออ
อืมข้าวในรถบ่เสียงก็เบิดแหละพี่น้องเอ้ยแจกให้พี่น้องเบิดเลยเมื่อวานนี่
เลย
ซื้อข้าวไปหาเงินซื้อข้าวบ่
อ่า ไล่ซื้อข้าว
เงินซื้อข้าว
อืมเบิ่งๆบ่เตียงไปหา
อืม สิได้ซอยแต่ทางน้องเพิ่นนี่แหละไผมีหยังก็มาซอยน้องเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋ซะ
เลย มีหยังแหน่ติ
อ่ายับยอยซอยกันนี่แหละก่อนจะเดินทางต่อ
แม่น
ฮะ ขออนุญาตเด้อซะอันเดี๋ยวบ่เสียงซอยทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้อยหน่อไม้ยี่สิบพันเนาะ มาแบ่งกันเด้อล่ะเด้อ หารกันเด้อคนละห้าสิบพันเด้อ
โดยใจเด้อ
โดยโดย อ่ะขอบใจหลายๆเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
ยังเหลือพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าทางนี้นำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ
ทิฟ้ฟี่
เป็นยาทิฟฟี่เด้อ
ว้าโธ่
อ่าดีวัดเนาะดีไข่นะพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจ
โดยขอบใจ
แล้วก็แล้ว
หลายๆ
เด้อ
โด
เด้อ
ก็
ย
แล้วก็เสียสะผมเด้อคนละสายเด้อ
คนละสาย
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 <laughs> สายก็ต้องฉีกก่อนได้ป่ะบุญ
ขอบใจหลาย
ไว้เพิ่นไว้ให้เพิ่นไอ้ไปปันกันอยู่เรือน
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อืม
ก็ได้เนาะ
อ๋อ
เออเออ
ขอบใจเบิดทุกคนเด้อ
โดย
แบ่งกันแบ่งกัน
อ่าโธ่เอาเนาะอืมเอาเบิ่งนำกันอีกว่าทางทีมงานเรามีอย่างแน่มาให้ของฝากของต้อนเอาทางบ่จันบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เนาะ เออ เออ
ขับเคลื่อน
ว้านี่เนาะ
กับเพื่อน
มันปูนะ
ขับเคลื่อน
โดย ขอบใจเด้อ
เดินในการเดินทาง
เออเข้ากลับมา
อ้าว
เอาบาทนี่
บาทนี้
ทางบนเตียงบาทนี่เนาะ
บ่
บ่เตียงบาท
เราได้
บ่เตียงนี่แม่นสิช่วยแนวให้นักท่องเด้อ
<laughs>
อันนี้ก็บ่แม่นของบ่เตียงได้พี่น้องเอ้ยของบ่บุญมันป่าเพิ่นเมื่อก่อนเพิ่นก็เลยว่ายังเหลืออยู่มันเพิ่งกระสอบเอ้าบ่เตียงฝากแจกจ่ายให้พี่ให้น้องแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าได้ขึ้นมาแล้วจะให้มันเบิดจังเมื่อเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออ
พอดีเลยอันนี้นี่ของบ่บุญมันป่าเด้อเอ้าสาวยังเกาะ
โอ้ย
สาวนาง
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 โดย
โอ้สาวนางสิปูนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เออ
อ่าบ่แม่นสาวนางมันดงบ่เงี้ยวเด้อันนี้
<laughs> โอ้ยเจ้าก็ได้
ใจบ่เสีย
โอ้ยเนาะมันต่ำกันพอดีเลยเนาะ
เออ เอาบ่เทียงเนาะแต่เก่าในชาวนางเอ้ยนางนี่มีแต่บ้านดงบางแง้วพี่น้องเอ้ยหลาย
เออ หลังชุดแล้วบ่
ในเมื่อมีเข้าแล้วก็มันก็ต้องมีกลับได้แต่เก่า
โดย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 
หึ
อยู่ท่าเด้อซั่นเด้อ
อ้าววะนี่
นั่นได้เนาะ
มีข้าวอะไรก็มีกับ
ขาดกลับบ่
เออ
มีผ้าห่มผ้าเพพร้อมในประตูเลย
โอ้
เราจะเมื่อไหวว่าเรา
<laughs> เนาะเอาเบิ่งก่อนซะ
บ่เสียเมื่อไหวบ่บัดนี้สิได้เมื่อชงน้องแล้วจักอีกบัดนี้เนาะ
บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยัง
ไกลบ่ไกลบ่บ้านนี่
ไกล
ก็ไกลอยู่แต่ว่าเคยย่างไปตลอดนะ
ประมาณจักลัก
สาม
โอ้สามลัก
ไปกลับหกพุ่นใด
ฮะ
เจ้า
ไปกลับหก
ออกมาแต่บ้านจักโมงก่อน
ออกมาแต่บ้านประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะยางมาเนาะ
ย่าง
ชั่วโมงหนึง
แบบว่าเคยย่างตลอดคุมื้อเดะ
เธอย่างตลอด
เจ้าขายหน่อไม้ได้เท่าไหร่นะมื้อนี้
<laughs>
ฮะ
ได้สี่สิบพัน
สี่สิบ
อ๋อแสดงว่าที่บ่เสียงเอานี่มีซ้ำนี่บ่
โดย โดยมี
โอ
เบิดเท่านี้หาเบิดมื้อ
ส่ำนี้
้หาเบิดมื้อ
น่ะ
แม่นหน่อไม้บ่ค่อยมีเดะเดี๋ยวนี้นะ
ได้ซ้ำนี่
เริ่มอึดแล้วเนาะ
อืม
โดย
เอาแบ่งแบ่งครึ่งไปกว่าสิมาส่ง
<laughs>
ไก่สามพันคนละสิบพันสิมาส่ง
โอ้ยเนาะ
เงา
โอ้หวานนี่
มาเตียงท้องก็มาบัดนี้
โอ้ยครบเลย
เนาะ
ประตูน
อ่า
เอา
แพ้ก็มีมีเข่ามีกับ
ไปมีฮอดผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าแพร
ของกลับ
ของกับแบ่งกันเด้อล่ะเด้อ
ของบ่เตียงมันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออแบ่งกัน
อื ม
หน้าหนาวบ่ฮอดแล้วเซโปนก็ยอมมันต้องมีกลไกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้เราเลือก เราสิเลือกอันใด
<laughs>
ระหว่างสีแดงกับสีฟ้า
อ่าให้ทางกัน
จะสิเลือกอันใด
ให้ทางกันอาสาวเนาะ
เอาสีแดง
เออ
เอาทางสีแดง
สีแดง
เอาสีแดงเอ
โดย
โอ
อ
มาแข้ง
้
เอ้า
โดย
สีแดงกวนตาแต่สีฟ้าน่ะกวนใจได้
เออ
โอ้ยไปอีสานว่าอะไรอยู่จังนะ
เออเอาพ่อไปเลยแก เลย
เอ
เอาแต่เนาะ
อเอาเอาเอาน้ำมันสีแดง
เอาเอาเอาสีแดงคนละพื้นเนาะ
โอเค
เอา
อืม
น้องเราต้องได้สีฟ้าได้เนาะจับใจได้พี่น้องมักมัก
ขอบใจเด้อ
อ้าวเนาะ
เออ
ได้ทุกคนเด้อ
โดยเอาเนาะพี่น้องเอ้ย เอาขอถ่ายรูปน้ำดีกว่าสะเนาะจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
น่า เอาเงา
อ่า
บ่เงา
ถ่ายรูปแน่
นำกันครับทางทีมงานเบิดนี่แหละ
แล้วทีมงานก็ให้อาศัยอ้ายทหารนั่นแล้ว
ไอ้อาศัยพูดแล้ว
โดยอามาอ้ายทางเอฟซีเนาะ
อ่าใช่ทหารเลย
เออ
โอ้เราเห็นเอฟ
เอฟซี
ซีติดตามตลอดว่า
โดยสบายดีเด้อจะเอารบกวนหน่อยเด้ออ้ายเด้อ
ใช่เขาเจ้าหน้าที่เจ้านี่เนาะ
อ่าใส่เจ้าหน้าที่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เกรงใจจังดิ
แล้ว
<laughs> เอาปกป้องประชาชนเนาะจังได๋ซะ
เออแม่นแล้ว
อ่ารบกวน
บทจะต้องไปก่อนบ่
บ่แล้ว
บ่เหรอ
ทำเลยบ่น่ะ
เอาชุดๆเลยโลดละ
ชดเลย
อ่ะยับมาพี่นิดนึงอ้ายอ่าเดี๋ยว
จับมือใส่อย่างนี้เนาะ
ให้ล่าให้ได้ล่ากดให้ฮะ
อ
เออจับมือืใส่ดิสั้น
ม
บอกเราบังกดเด้
มาได้อ้ายเนาะก็ได้
โดยโดย
อบอกเราบังกดเด้อ
อืม เอาเรียบร้อยขอบใจทั้งอ้ายหลายๆเด้อเนาะทั้งอ้าย
ขับได้เนาะ
ใจพอเดียว
ทหารเฮา
ลูกบ่นะโอ้มามาฉันมามามา
เฮ้อ
เอาเอา
ไปจักทีมงานนะบ่เออ
อ่าเอาเพิ่นสิขอถ่ายรูปนำพี่น้องเอ้ย
เอา เอฟ ซี
เอ
โดย
อเนาะเอาทางน้องน้อยเพิ่น
เห็นบ่
เห็นบ่ล่ะ
กล้องเราเป็นไงใช่
ผมเขียนเบิดอยู่ดอก
อ่า
ฮะ มันรับแล้ว
เอ้อรับแล้วบ่เอาเนาะ
ไม่ถ่ายเอาถ่ายไปนี่เลยนี่ เอาถ่ายของลูก
อืม โอ้ย ได้บ่อ้าย ได้บ่ เอามาต่อกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังกำลังวิ่งด้วย
เอาซะเนาะเอาขึ้น้เพิ่นได้บาดนี่
เรียบร้อยโอ ย
เออให้แล้วให้เพิ่น
เอาจ้ะ
โดยโดยเอาเนาะ
เอาเดินทางมาเฮือนมาซานบาดนี่เนาะ
อืม
โดย
เลย
โดยอ่ะเนาะเอาบ่แม่นอันนี้เนาะ
ไปไปเดินทางผู้ใด
เอาโมเมนต์ตัวนั้น
ซื้อซอยเพิ่น
ออกจาก
ไปแกงตัวนั้น
แล้วอันนี้เนาะ
นั่นแล้วบัด
ไปแกงต่อ
แยกย้าย
เลย
พี่น้องเนาะ
อืม
ไปแต่ต้องเอากัน
เอาเนาะเดินทางบ่สุมเจ้ากลับบ้านได้บ่น้องบัดนี้นะ
โอเคโอเคบจันได้ว่าพาขึ้นไป
สิไปตลาดก่อน
เข้าตลาดบ่โอ้เอาบัดนี้เนาะ
โดย
บันเดอร์สบเชียงเด้อ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยเจ้า
บัดนี้เด้อ เดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยเดินทางต่อเนาะ
มุ่งหน้าขึ้นไปหาสองงาม
แม่นขึ้นไปดำเนินการเรื่องห้องซีต่อก่อน
ไปไปบ่เตียงตามขึ้นไป ไปแล้วไปนู่น
โดยโดย
พ่อกันใหม่เด้อบ๊ายบายเด้อ
นี่นั่นเนาะ
โดย
ล่ะเด้อ
ขอบใจทุกคนหลายๆเด้อ
โดยเอาซะเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยอ่า
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแต่นี้ต่อไปเด้อโดยขอบใจหลาย
โดย
อ่าเนาะ
โดย
เนาะเอาสาเดินทางคือกันแล้วเฮากะ
แม่
เนาะพี่น้องตามหลังกันตลอนตลอนคือเก่าได้บัดนี้เนาะ
โดยสบาย
ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย โดยเอา
โอ้ย
โอเคเด้อน้องเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าไว้โอกาสหน้าเนาะถ้าพบเจอกันใหม่จังว่ากันบัดนี้พี่น้องทางน้องๆเพิ่นมาแต่ว่านบัง
วังคูน
บังคูน
วันวังคูณ
ต้องข้ามเซไปอีกบ่บ้านเจ้าดูบ่ได้ข้าม
อืม เนาะ
บ่บ่ได้ข้าม
บ่ได้ข้ามเซเนาะ
แต่ว่าอยู่แคมป์ซี
โดยอยู่ใกล้ๆกับเซ
อ๋ออยู่ใกล้เซเลย
เอซี
อ๋อ ตอนค่อยค่ำลงแลงนี่ใช้ผ้าขาวม้าโดดเชนี่คักเติบเด้เนาะ
ว้ายคักโพด
<laughs>
เพตาโลบ่
แพตโลเคียนแอว
เฮ็ดแต่ลูก
เขียน
ถ้ำแล้วแหละ
คือประธานป้องเฮ็ดมื้อนั้นบ่
อาบน้ำเช
แม่น
โอ้ยบ่แม่นมันนี่ต้องชินกากะลอกอันนี้
<laughs>
มีเจ้าของแล้วบ่ถามก่อน
สิแต้มสิแต้ม
มีเจ้าของแล้ว
มีแนวไหนปล่อยขายออกได้
ขายออกได้บ่
โดยไปแล้วกินกะโหลกเจ้าน่ะ
โอ้ยเนาะนึกว่าขายบ่ออกนะ
อ่า โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ไปได้สาบานนี่ไป
เจ้าสิไปใช้ต่อนั่นน่ะ
ไปตลาด
ไปตลาด
ไปตลาดไปซื้อหยังตลาดนั่นน่ะ
ไปตลาดต่อ
ซื้อเครื่องใช้เครื่องสอยบ่
บ่หมู่ฝากมาเด้หมู่ฝากจากบ้านให้ซื้อเครื่องเลยเลยจำจำเป็นต้องย่างไปตลาดไปซื้อเครื่องให้หมู่ก่อนจั่งเมือบ้าน
เพิ่นฝากมา อ๋อย่างไปตลาดพุ่นอีก
อืมคุยว่าพวก
โดย
ปาทิ
กลับมาอีกบาทนี่
พี่น้องเอ้ยสร้างว่าสร้างเป็นแท้
เนาะ
เนาะโพดโพ
คือว่าและหมู่ผางเนาะครับบ่ไปก็บ่บ่ได้อีก
โดย
อ่ะชะเนาะจังใดก็แล้วแต่บัดนี้พี่น้องบ่เชียง
จับกล้องให้เราแหน่เอ้า
เดินทางเนาะทางทีมงานก่อน
เอ้ยก็จ่ายเงินแล้วนะแม่
จ่ายได้ได้
จ่ายแล้วบ่
เรียบร้อยเลยไหน
เรียบร้อยแล้วบ่เตียงก็จ่ายก่อนแล้ว
อืมจ่าย
เฮงไว
จ่ายก่อนเลย
จ่ายก่อนแล้ว
เออ
<laughs>
หนึ่ง
สร้างว่าแท้
หนึ่งแสนกีบเนาะเนาะเราอะ
อ่าแสนกีบเลยบ่น่ะ
แสนกีบเลย
อ๋อ
แบ่งกันนั่นแหละ
เลย
ปานการ
อืม ซื้อน้ำซื้อในย่างเข้าทางเข้าบ้านเนาะ
ปันกันแบ่งกัน
ป๋อเพิ่นสิย่างเข้าเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อสิฮอดเนาะ
โดย
อืม
ฮอดจ้ะ
โดยพี่น้องเนาะ
อืมอ่ะเนาะมีแต่ว่าเดินทางได้เฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะได้ใช้อ่าทางน้องๆเพิ่นก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะ
ไปซะ โดยโดย โดยโดยโดยแบ่งกันแบ่งกัน
อ่าแบ่งกันคนละเล็กคนละน้อยในอยู่ในกินข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะบ่แซงก็ข้าวเบิดก็ได้ช่วย
โดยโดย
เป็นปัจจัยพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นหน่อไม้นี่แหละเนาะ
โดยสวัสดีเด้อ
โด
โดยเอาสะเนาะลาพี่ดาน้องเด้อเนาะเดินทางเฮาบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจละลายเนาะอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อโลอ่าก็ขอมุกขอบใจทางทีมงานเฮาหลายๆเด้อพี่น้องเนาะที่ได้อ่าช่วยกันในครั้งนี้พี่เนาะอ่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยอ่ามองเห็นทางน้องๆเพิ่นเนาะอันนี้ก็เฮาเอาง่ายๆซะคือเพิ่นเล่ามาเฮาก็ยังบ่ก้ำกึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อยากอ่าตามเข้าไปเบิ่งในครอบในครัวเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเนาะอ่าอยู่บ้านวังคูว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวจังว่าติดตามรับชมเบิ่งนำกันทางทีมงานเฮาว่ากันจังใดพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงอ่าลาพี่ลาน้อง
ยสบายดี
เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันไปเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะอ่าเป็นกำลังใจทางบ่เสียงและก็ทางทีมงานเฮาตลอดมาพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันอ่าครบสองปีปลายแล้วพี่น้องเนาะบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องร่ำรวยตลอดปีตลอดไปพี่น้องเอ้ยบ่เสียงลาไปก่อนเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนสบายดี